ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์นะคะ ทันตแพทย์หญิงดร.พัชรนันท์ ชัยอมรทรัพย์ เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาทันตกรรมบูรณะ สาขาทันตกรรมประดิษฐ์นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายถึงขั้นตอนวิธีการเข้ามารับการรักษาที่คลินิกทันตกรรมรากเทียมนะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะทำการรักษา การฝังรากฟันเทียมเนี่ยก็สามารถเข้ามาติดต่อที่คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Naresuan ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจจะมาทำการรักษาด้วยวิธีการฝังรากฟันเทียมนะคะ ก็คือต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง หรือว่าถ้าเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ เช่นความดัน โรคหัวใจหรือว่าโรคเบาหวานนะคะ ก็ต้องอยู่ในสภาวะที่ควบคุมได้ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะคะ เรียบร้อยแล้วจำนวน 2 เข็มนะคะ อย่างน้อยเป็นเวลา 2 สัปดาห์ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจจะมาทำการรักษาด้วยวิธีฝังรากฟันเทียมนะคะ ก็ต้องมีการ ผ่านการตรวจประเมินสภาพช่องปากจากห้องตรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งประเภทของ การทำรากฟันเทียมก็จะแบ่งเป็น 3 แบบใหญ่ๆด้วยกันคือ 1. ครอบฟันซี่เดี่ยวบนรากฟันเทียม 2. เป็นสะพานฟันบนรากฟันเทียม และ 3. จะเป็นรากฟันเทียมที่ช่วยในการยึดอยู่ของฟันเทียมชนิดถอดได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่คนไข้ได้รับการตรวจประเมินจากห้องตรวจเรียบร้อยแล้วว่าทำการรักษาด้วยวิธีการฝังรากฟันเทียมได้ ก็จะมาสู่ขั้นตอนว่าคนไข้จะเลือกทำการรักษากับใครนะคะ โดยจะมี 4 ช่องทางให้เลือกด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกนะคะก็คือเลือกทำกับนิสิตปริญญาโท ถ้าทำกับนิสิตปริญญาโท ค่าใช้จ่ายจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทต่อซี่ ช่องทางที่ 2 เลือกทำกับอาจารย์ในเวลาราชการ ซึ่งตอนนี้มีโครงการร้อยรัก 25 ปีทันตแพทย์ Naresuan ร้อยรากเทียมเพื่อสังคม ซึ่งจะสิ้นสุดโครงการในเดือนกันยายน 2565 ถ้าเข้าโครงการร้อยรากเทียมทำกับอาจารย์ในเวลาราชการ ราคาจะอยู่ที่ซี่ละ 35,000 บาทต่อซี่ แต่โครงการนี้จะทำให้แต่ละคนจำกัดจำนวนไม่เกิน 2 ซี่ต่อคน ช่องทางที่ 3 เลือกทำกับอาจารย์นอกเวลาราชการ ถ้าในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นช่วง 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม และในวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ การรักษากับอาจารย์นอกเวลาราชการจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 70,000 บาทต่อซี่สำหรับช่องทางสุดท้ายก็คือช่องทางที่ 4 นะคะ คุณหมอที่มาเรียนต่อเฉพาะทางด้านรากฟันเทียม ให้การรักษาในวันเสาร์อาทิตย์ โดยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 25,000 บาทต่อซี่ จำกัดคนละไม่เกิน 2 ซี่ค่ะ หลังจากตรวจประเมินช่องปากเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการฝังรากเทียมก็จะมีดังนี้ค่ะอันดับแรกนะคะ เราก็จะทำการพิมพ์ปากเพื่อวางแผนการรักษา โดยอาจจะพิมพ์ปากแบบวิธีปกติธรรมดา หรือว่าอาจจะใช้เครื่องมือทางด้านดิจิทัลเข้ามาช่วย เรียกว่า Intraoral Scanner อันดับถัดมานะคะ ผู้ป่วยก็จะต้องทำการถ่ายภาพเอ็กซเรย์แบบ3มิติร่วมด้วยเพื่อนำมาประกอบการประเมินแผนการรักษา ถัดมาหลังจากการพิมพ์ปากเราจะได้โมเดลที่เป็นปูนออกมาหรือว่าไฟล์ดิจิตอลนะคะ ก็จะนำมาทำการวางแผนการรักษาร่วมกับฟิล์มเอ็กซเรย์3มิติ เพื่อที่จะหาตำแหน่งและขนาดของรากฟันเทียมที่จะใช้ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราได้วางแผนการรักษา ในส่วนของการฝังรากเทียมเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการนัดคนไข้นะคะ มาทำการฝังรากเทียม หลังจากประมาณ 1-2 สัปดาห์ จะนัดมาตัดไหม แล้วก็รอต่ออีก 2-3 เดือน เพื่อรอให้ตัวรากฟันเทียมที่ฝังไปเนี่ยยึดติดกับกระดูก ได้แน่นดีก่อน เราจึงนัดมาทำการต่อข้อฟันขึ้นมาค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับคนไข้ที่มีปริมาณกระดูกไม่เพียงพอสำหรับการฝังรากเทียมนะคะ ทันตแพทย์ก็จะมีการพิจารณาเติมกระดูกเข้าไปเพิ่มในขั้นตอนกระบวนการฝังรากฟันเทียม เพื่อให้มีความอูมนูนสวยงาม เหมาะที่จะทำครอบฟันบนรากฟันเทียมในขั้นตอนถัดไปค่ะ